ก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบกันนะคะเดี๋ยวเรามาทราบตัวคุณสมบัติของระบบกันก่อนนะคะว่ามีประโยชน์หรือว่ามีการทำงานที่จะช่วยอำนวยความสะดวกกับเราอย่างไรบ้างนะคะข้อแรกค่ะรับเอกสารและออกเลขผ่านระบบได้ค่ะก็ดังจะเห็นจากสไลด์ในหน้านี้นะคะตัวระบบเนี่ยถอดแบบมาจากระบบสารบัญปกติเลยนะคะ ซึ่งระบบสารบัญปกติที่เราคุ้นชินกันก็คือการเขียนลงในทะเบียนคุมใช่ไหมคะที่เป็นเล่มหนาๆน,นะคะ,ะแล้วก็เราจะกังวลว่าเวลาเราหายเอกสารเนี่ยมันก็หายเอกสารยากนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดเก็บเอกสารอย่างไรนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ,ะท่านแค่ขอแค่คีย์ข้อมูลนะคะ,ะตัวเลขเนี่ยเลขเลขลงรับเนี่ยนะคะมันจะรัน อโนมัติอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องกงังวลว่ามันจะต่อเนื่องกันไหมนะคะแล้วก็สามารถอัปโหลดไฟล์เพื่อผูกกับเอกสารฉบับนี้ได้เลยนะคะข้อ2ค่ะออกเลขหนังสือส่งออกผ่านระบบได้นะคะก็ลักษณะดเดียวกันกันกบการทําทะเบียนคุมรับเข้าเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็สามารถทําทะเบียนคุม หนังสือส่งออกได้เลยนะคะโดยมีการอัปโหลดไฟล์เพื่อผูอ้เอกสารเช่นกันนะคะเลขก็สามารถรันต่อเนื่องได้นะคะมีการกระบวนการในการออกเลขเวียนได้ด้วยนะคะท่านก็ไม่ต้องกังวลว่าท่านจะติดปัญหาเรื่องการหายเอกสารไหมนะคะขอแค่ขีดข้อมูลให้ครบถ้วนเท่านั้นเองนะคะเหมือนกับทะเบียนคุมรับเข้าเลยค่ะ ข้อ3นะคะสามารถค้นหาเอกสารได้ในเวลาที่รวดเร็วนะคะอันนี้ก็ในเมื่อเรามีกระบวนการในการจัดเก็บเอกสารแล้วก็การเก็บข้อมูลในตรงนี้แล้วนะคะเรื่องการค้นหาก็ไม่ยากเลยนะคะขอแค่ท่านมีคีย์เวิร์ดนะคะไม่อาจจะเป็นชื่อเรื่องก็ได้นะคะหรือว่าชื่อจากหน่วยงานนะคะที่ส่งมาก็ได้นะคะก็เสิร์ชในช่องแว่นขยายหรือช่องค้นหานะคะก็สามารถค้นหาเอกสารได้ในเวลาที่รวดเร็วค่ะ ข้อ4นะคะสามารถตรวจสอบและติดตามสถานะของเอกสารได้นะคะในตัวระบบนี้นะคะเราสามารถเช็คทางเดินเอกสารได้นะคะว่าผู้รับเนี่ยได้รับเอกสารไหมนะคะเราจะติดปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราส่งเอกสารไปเนี่ยอาจจะไม่ถึงผู้รับนะคะหรือว่ากังวลว่าเอกสารจะสูญหายในระหว่างทางหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะตัวระบบเนี่ยมีการบันทึก ะะทางเดินเอกสารไว้ชัดเจนนะคะดังจะเห็นจากตัวสไลด์นี้นะคะก็ะสามารถเช็คปลายน้ําได้เลยนะคะว่าเอกสารฉบับนี้นะคะใครเป็นผู้ดําเนินการนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลน,นะคะว่าผู้รับจะได้รับเอกสารไหมข้อ5ค่ะลดการใช้กระดาษนะคะก็โดยตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่เราใช้งานอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถส่งเอกสารนะคะใช้ไฟล์1นึ่ไฟล์เราก็สามารถส่งให้กับ บุคลากรทุกคนภายในองค์กรได้เลยนะคะปัญหาหลากัลกๆที่เราจะเจอกันคือว่าอเอกสารจำพวกคําสั่งประกาศหรือว่าเอกสารประชาสัมพันธ์เนี่ยบางชุดมันไม่ได้มีแค่หนึ่งแผ่นใช่ไหมคะเราจะเจอปัญหาตรทงที่ว่าโอ้บางทีเป็น10บสบแผ่นนะคะแล้วก็ต้องสำเนานะคะ,ะถ่ายเอกสารนะคะแจกนะคะองค์กรหนึ่งไม่ได้มีแค่คน2คนใช่ไหมคะบางที องค์กรแต่และองค์กรบางทีเป็นร้อยนะคะก็ใช้ไฟล์1ไฟล์นะคะสามารถใช้ระบบ NUE Document ตรงนี้สามารถส่งหาได้ทุกคนเลยในองค์กรค่ะข้อ6นะคะเข้าถึงระบบได้ทุกที่ทุกเวลานะคะขอแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองค่ะท่านสามารถใช้งานาผ่าน PC n o t e ้ตบุได้นะคะหรือสมาร์ทโฟนได้นะคะในส่วนตรงนี้เรา,เาทำการรองรับไว้หมดแล้วนะคะไม่ต้องกังวลว่าเอะ ถ้าทำงานนอกมหาวิลัยหรือทำงานที่บ้านจะสามารถใช้งานระบบ NU E Document ได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะในส่วนของธุรการเองก็เช่นกันนะคะท่านสามารถใช้งานผ่าน PC หรือโน้ตบุ๊กโดยใช้ฟังก์ชัน Windows Application นะคะเหมือนกับที่ทำงานที่ทำงานเลยนะคะในออฟฟิศเลยนะคะขอแค่ต่ออินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะมีระบบการแจ้งเตือนเอกสารใหม่ผ่านอีเมลของผู้ใช้งานนะคะอันนี้ก็สามารถเซตค่าได้นะคะหากต้องการแจ้งเตือนเอกสารใหม่นะคะก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะจำเป็นจะต้องเปิดระบบตลอดเวลาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะท่านสามารถรู้ได้เลยว่าเอกสารเข้ามาใหม่นะคะามาถึงเราเนี่ยอย่างใดบ้างนะคะก็สามารถเซตค่าหรือตั้งค่าในระบบได้เลยค่ะ